อย่าทอดทิ้งพระในบ้าน ลีลาวาทะสมเด็จโต มีคุณนายคนหนึ่งใจบุญสุนทานตักบาตรทุกเช้า ตักบาตรเสร็จก็แต่งสำรับกับข้าว อย่างบรรจงประณีต เพื่อเอาไปถวายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้เป็นเจ้าอาวาส ได้ความเคารพนับถือในจริยวัตรของท่าน และชอบฟังท่านคุย เล่าเรื่องต่างๆมากมาย เรียกว่าตักบาตรเสร็จ คุณนายต้องมาวัดทุกวัน ถวายอาหารเสร็จก็คุยกับพระสมเด็จ วันหนึ่งหลังจากคุณนายกลับแล้ว พระหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของสมเด็จเข้าไปกราบเรียนว่า คุณนายคนนี้ใจบุญสุนทานจริงๆ แต่เคยได้ยินมาว่าเป็นคนใจแคบ เหลือแม่อยู่แค่คนเดียว อดอดอยากอยากไม่เอาใจใส่ ปล่อยให้อยู่ห้องแคบๆหลังบ้าน ส่วนตัวเองและลูกๆอยู่ตึกใหญ่โตสะดวกสบาย เวลาพูดจากับแม่ก็ฟังไม่ได้ หยาบคายขู่ตะคอกกระแทกกระทัน ผิดกับตอนมาคุยกับสมเด็จที่วัด ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ แม่จะออกจากบ้านเดินเล่นหน้าบ้านก็ไม่ได้ ไม่ยอมให้ออกไป มีแม่แก่หลงหลงลืมลืม สติไม่สมประกอบอายเขา มีคนเขาเล่าให้ฟังหลายรายแล้ว เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบได้ สมเด็จนั่งฟังเฉยไม่พูดอะไร วันหนึ่งมีกิจนิมนต์ไปทำบุญบ้าน ขากลับ เดินผ่านหน้าบ้านคุณนาย ท่านก็แวะบ้านคุณนายก่อน คุณนายดีใจมากที่สมเด็จมาเยี่ยมถึงบ้าน ถือเป็นมงคลอย่างสูง ที่พระขั้นสมเด็จมาเยี่ยมถึงเรือน จึงเรียกลูกหลานมากราบเท้าท่านเป็นการใหญ่ แล้วก็คุยกันเรื่องต่างๆมากมาย ในตอนหนึ่งสมเด็จท่านถามคุณนายว่า พระในบ้านมีไหม มีเจ้าค่ะ พระในบ้านมีหลายองค์ เป็นพระเก่าๆทั้งนั้นค่ะ สมัยสุโขทัยก็มี เชียงแสนก็มี อาราธนาท่านสมเด็จขึ้นไปดูด้านบน สมเด็จท่านเฉย แล้วถามต่อว่า ได้ทราบข่าว ว่าคุณนายมีแม่อีกคน เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนเสีย คุณนายสะอึกเสียวแปรบเข้าไปในหัวใจ จะตอบตามตรงก็กลัวว่าสมเด็จจะเดินไปดู เห็นสภาพความเป็นอยู่ของแม่แล้วท่านจะติเตียน อึกอึกอักอักอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตอบว่า ตอนนี้ท่านไม่อยู่เจ้าค่ะออกไปเยี่ยมญาติอีกนานจึงจะกลับ สมเด็จท่านนั่งนิ่งอยู่สักครู่แล้วจึงลากลับ คุณนายก็ยังคงไปวัดเป็นปกติ และแล้ววันหนึ่งสมเด็จท่านเห็นว่าวันนี้ คุณนายยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาร่าเริง อารมณ์ดีหลังการทำบุญทำทาน สมเด็จจึงถามว่าพระในบ้านของโยม โยมดูแลเรียบร้อยแล้วหรือยัง เรียบร้อยเจ้าค่ะ ดิฉันจุดธูปเทียนถวายอาหาร บูชาเสร็จแล้วจึงมาที่วัด ท่านไม่ต้องเป็นห่วง อาตมาไม่ได้หมายถึงพระพุทธรูปพระในบ้านที่อาตมาถามถึง นี่เป็นพระที่ยังมีลมหายใจ คือพระ ผู้มีพระคุณสูงสุดแก่โยม แม่ให้ชีวิตเรามา โดยเอาชีวิตตัวเองเข้าแลก เลี้ยงดูเรามา ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย จนได้ดิบได้ดีทุกวันนี้ แม่เหน็ดเหนื่อยทุกทรมานแสนสาหัส แม่ทนหิวเพื่อให้ลูกอิ่ม แม่ทนหนาวเพื่อให้ลูกอุ่น แม่ไม่เคยนอนถ้าลูกของแม่ยังไม่หลับ ยามลูกเจ็บป่วยร้องไห้หัวใจแม่ก็เจ็บปวด และร้องไห้พร้อมกับลูกด้วย แม่อยากเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของลูกมาไว้ที่แม่ ถ้าทำได้ แม่ยอมตายเพื่อลูกได้ พระคุณของแม่นี้ ใหญ่หลวงเกินกว่าจะขนานับ เราต้องตอบแทนบุญคุณท่านบ้างนะโยม เอาตาดูหูใส่เอาใจใส่ท่านบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้ท่านอดอดจากจากเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ดูแลท่านบ้าง อาตมาได้ข่าวว่าคุณโยมเหลือแม่อยู่คนเดียว และไม่ค่อยสนใจความเป็นอยู่ของท่าน ปล่อยให้อยู่ห้องแคบๆอดอดอยากอยาก ไม่สงสารท่านบ้างหรือโยม โยมนั้นจัดอาหารมาถวายพระได้ทุกวัน แต่พระในบ้านอีกไม่เคยจัดให้ และตอนที่โยมจัดมาให้อาตมา สังเกตดูโยมจัดมาให้อย่างดีประณีตบรรจง แต่ก่อนอาตมาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ฉันของโยมตามปกติ แต่ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่า กลืนไม่ค่อยลงมาหลายวันแล้ว อาตมาเป็นพระในวัด ไม่ควรเอาเปรียบพระในบ้านของโยมเกินไป ถ้าพระในบ้านยังอด พระในวัดก็กลืนไม่ลง การทำบุญให้ได้บุญมากนะโยม เลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อน แล้วจึงถวายพระ คุณนายไม่พูดอะไร นั่งน้ำตาไหล ลูกๆที่รักทุกคน ให้ดูแลพระในบ้านของลูกๆแล้วหรือยัง ถึงแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ยังดี บางคนกว่าจะรู้ พ่อแม่เป็นพระในบ้านผู้ประเสริฐ ก็สายเสียแล้ว คือรู้ว่าท่านทั้งสอง ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้แล้ว กราบในคำสอนของหลวงปู่ด้วยความเคารพจริง พ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกเป็นพระอรหันต์ พ่อแม่เปรียบดังพระในบ้านชี้แนะลูก สถิตถูกอยู่กลางใจไม่ห่างหาย กตัญญูตอนนี้ยังไม่สายไป ก่อนท่านไซหลับตาไปไม่ลืมเอ่ย ธรรมทานของสมเด็จโต เมื่อกล่าวไปแล้ว ย่อมไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะเรียกว่าเป็นธรรมทาน คำว่าธรรมทานจึงไม่มีใครครอบครองได้ เมื่อมีเจตนาจิตที่เมตตา อยากให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ หากเขาได้สดับแล้วเป็นประโยชน์ก็ดี เขาเรียกว่าบุญกุศล เป็นวาสนาบารมีต่อกัน หากว่าสิ่งใดสดับแล้วไม่เข้าใจ ไม่ควรยึด ก็ขอให้วางเสีย แต่เมื่อเราเกิดสติ เกิดตัวรู้ เกิดตัวปัญญา ก็น้อมระลึกถึงเมื่อใด หากว่าคราวใดมีสติ มีปัญญาพอ ที่จะหยิบยกมาพิจารณา ก็ขอให้โยมทั้งหลายจงเลือกเฟ้น เข้าไปในธรรมทั้งหลายที่โยมนั้น ถูกจริต ก็เอาจริตวาสนานั้นแล มาพิจารณา และให้ดับวาสนาในความอยากรู้ อยากเห็นได้ เมื่อนั้นแล ความสงบในจิตใจก็ตัวรู้ตัวสงสัย มันก็จะดับ ระงับ ดับหายไป การอธิษฐานจิตให้มีอานิสงส์สูงมาก ฉันจะบอกให้ อธิษฐานอันใดที่จะให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ คือต้องอธิษฐานให้ส่วนรวมก่อน ให้เห็นแก่ส่วนรวม อย่าเห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัว หมดตัวแน่นอน เช่นเดียวกันกับโยม จะแผ่เมตตาจิตอะไรออกไป ให้แผ่แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ตกทุกข์ได้ยากก่อน แล้วค่อยอธิษฐานให้ตัวเราเอง เพราะบุญเราก็เป็นคนสร้าง เพราะให้ไปแล้วบุญนั้น ก็ไม่ได้ไปไหน ก็กลับมาหาตัวเราใหม่ เราก็เอาบุญตรงนั้นแหละจ้ะ อธิษฐานบุญของตัวเองขึ้นมานี่แหละจ้ะ คือการว่า บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า เคล็ดลับสู่ความสำเร็จสุดยอดในทางธรรม จะต้องมีสัจจะอันแน่วแน่ และมีขันติธรรมอันมั่นคง จึงจะฝ่าฟันอุปสรรคบรรลุความสำเร็จได้ อาตมามีกฎอยู่ว่าเช้าตี 5ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้อง อากาศจะหนาว ต้องตื่นทันที ไม่มีการผัดเวลา แล้วเข้าสรงน้ำ ชำระกาย แล้วจึงได้สวดมนต์ ปฏิบัติสมถกรรมฐาน1 ชั่วโมง พอ6 โมงตรงก็ออกบิณฑบาต เพื่อปฏิบัติตามปฏิปทา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ต้องการรู้ต้องทำเอง รู้เอง ถึงเอง แล้วจึงจะเข้าใจ